คนบ้าเทรด Bitcoin up date กราฟวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบห้า กราฟ Bitcoin นะครับ เมื่อวานบวกปิดที่ประมาณ สี่ร้อย กว่าจุดนะ ตอนนี้บวกอยู่ สองร้อย กว่าจุด Time Frame Day จะเห็นว่าจากวันก่อนที่ย่อ สี่พัน จุด เมื่อวานยังไม่สามารถขึ้นไปยืนได้นะครับ แล้วก็แอดมินมีแนวต้านใหม่เนาะ ตอนนี้เราได้ New High นะครับ ที่เป็นแนวต้าน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า นะครับ แล้วก็แนวรับของแอดมินเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนหกพันสองร้อยแปดสิบสอง และจุดที่ยอมแพ้ของแอดมินคือ หนึ่งแสนสี่พันแปดร้อยหกสิบสี่ คือเส้นสีแดงนะครับ เออ เวลาภาพมันชัดอะครับ เขาจะหลอกเราให้เหมือนว่ามันจะลงนะครับ เดี๋ยวไปดูของวีคกัน เดี๋ยวให้ดูแท่งเทียน แท่งเทียน time frame week อะครับ ถูกลากลงมา ตอนนี้ยังเขียวอยู่นะ แล้วก็เป็นเขียวที่แบบยืนเหนือ high เก่าด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแอดมินมองว่ายังไงก็ไปต่อ เนี่ย time frame day เนี่ย เจอแท่งแดงเนี่ย คนก็คิดว่าลงแน่ๆนะครับ เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นตามที่แอดมินบอกไหมนะครับ เดี๋ยวไปดูพอร์ตแอดมินครับ ตอนนี้พอร์ตแอดมินบวกอยู่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เหรียญนะครับ เพราะฉะนั้นยังไปต่อ ฝากกดติดตามคนบ้าเทรด Bitcoin ที่ช่องทาง YouTube และ TikTok ครับ ขอบคุณครับ